พิวพลอยปภัสบุญยภิญรดารัตน์นะคะ ก็อย่างก่อนอื่นต้องต้องขอบอกก่อนว่าเอ่อ พิวอะค่ะเป็นก่อนหน้านี้เนาะเป็นอดีตเจ้าของธุรกิจร้านอาหารที่ ทำมามากกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะคะก่อนก่อนที่จะมาทำที่จะเปลี่ยนแล้วก็มาทำเอมสตาร์เนี่ยค่ะก็จริงๆแล้วเอ่อธุรกิจร้านอาหารนะคะเป็นธุรกิจที่ตัวเองรักมากเลยเป็นธุรกิจหนึ่งที่ทำมาตั้งแต่พิวเริ่มเปิดร้านอาหารน่าจะถ้าพิวจำไม่ผิดประมาณอายุ ยี่สิบแปด นะคะ พิวทำร้านอาหารที่ อาร์ ซี เอ พระรามเก้าก็เป็นเป็นร้านอาหารที่เปิดมาเนี่ยแล้วก็อยู่มาที่ อาร์ ซี เอ นี่น่าจะประมาณมีประมาณสิบกว่าปีนะคะก่อนที่จะย้ายมาที่เชียงใหม่ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะปัญหาทุกๆทุกๆการทำงานทุกๆธุรกิจก็จะมีก็จะมีคือหนึ่งก็คือจะมีมีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็สองก็คือจะมีเรื่อง คือเรียกว่ายังไงดีคือทำอะไรอะค่ะพิวก็เป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้วพิวตั้งใจทำแบบตั้งใจทำแบบจริงจังแม้กระทั่งเรื่องวัตถุดิบเรื่องการบริการเรื่องในร้านหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกๆอย่างเนี่ยมันก็โอเคแหละมันก็ตอบโจทย์เราในในช่วงอายุนั้นนะคะมันก็สนุกสนานมีเพื่อนฝูงมีอะไรเยอะแยะมีลูกค้าประจำเยอะแล้วก็มีอะไรให้เราได้แบบว่าเจอแบบท้าทายแปลกใหม่ทุกวันนะคะก็ตอนนั้นก็คือถือว่าโอเคเลยแล้วจนถึงวันหนึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็คือพอสักประมาณปีห้าเจ็ดนะคะพิวมาได้ที่ที่นิมมานเหมินที่เชียงใหม่ พิวก็เลยได้ย้ายธุรกิจพิวมาที่เชียงใหม่เราก็เลยอยากจะเปลี่ยนบ้างเราก็เลยมาทำที่ที่เชียงใหม่ก็ก็อย่างที่บอกอะค่ะถ้าเวลาเอ่อตรงถนนนิมมานเหมินนะคะเพื่อนๆทุกคนน่าจะน่าจะพอรู้จักนะคะสำหรับที่เชียงใหม่เนี่ยมันจะเป็นถนนที่ถ้าเทียบกับกรุงเทพก็คืออาจจะเป็นเส้นแบบประมาณสุขุมวิททองหล่อประมาณอย่างนี้เลยก็คือเป็นเป็นย่าน location ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมากซึ่งจริงๆแล้วถามว่าก็อย่างอย่างที่บอกอะนะคะก็ ถ้านักท่องเที่ยวเยอะเราขายดีเราก็ทำงานเยอะใช่ไหมคะทุกอย่างมันก็ก็คือเป็นไปตามปกติธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเราก็โอเคแล้วก็ช่วงที่เวลาขายดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าเราจะได้ไปไหนเราไม่ได้ไปไหนเลยเราก็ต้องอยู่ร้านเฝ้าร้านเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆงานบริการนะคะเหมือนกันทุกอย่างก็คือว่าจริงๆแล้วเราก็จะต้อง อาจจะเป็นคนที่ไม่ปล่อยวางเนาะ <laughs> อาจจะเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วก็จะแบบเหมือนแบบต้องอยู่ดูต้องดีที่สุดหรือต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อคือตอนอยู่ อาร์ ซี เอ็น เอ่อลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะแต่พอย้ายมาที่เชียงใหม่ลูกค้าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวกับบวกกับลูกค้าประจำมันก็จะเป็นเรื่องปกติคือของของเชียงใหม่ใช่ไหมคะถ้า high season เนี่ยพอเริ่มต้นต้นเดือนตุลาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องคิดจะไปไหนเลยก็คือว่าจะต้องเฝ้าร้านแล้วก็ทำงานยาวๆกันไปจนถึงเดือนกุมภาเลยประมาณห้าเดือนเนี้ยพิวจะไม่เคยได้มีชีวิตที่แบบจะไปไหนช่วง high season นะคะพิวก็จะอยู่ร้านเพราะว่าจริงๆแล้วค่ะทุกๆการ ทุกๆเอ่อเอาอย่างนี้กันคือเวลาที่เราอยู่ร้านนะคะเวลาทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะเราจะเป็นคนแก้ไขใช่ไหมคะมันก็ทั้งเรื่องวัตถุดิบเวลาขายดีทุกร้านก็ขายดีมันก็จะต้องมีของขาดเราก็จะต้องวิ่งไปคือคือทำงานเรียกว่าคือ on time ตลอดเวลาละกันแล้วก็ก็เป็นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าทุกๆกิจการที่พิวเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่ามันจะต้องมีปัญหาก็คือปัญหาเรื่องคนปัญหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ร้านเราเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือพิวเป็นคนที่ทำกับข้าวเองแล้วก็เป็นสูตรของพิวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเข้าใครจะออกเนี่ยพิวไม่ค่อยได้ซีเรียสเพราะว่าพิวก็ ก็แค่เหนื่อยฝึกใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารร้านเราเนี่ยก็จะรสชาติเรื่องรสชาติก็จะไม่เคยแกว่งวัตถุดิบก็ไม่มีคำว่า drop เพราะว่าซื้อเอง พอเริ่มเอ่ออยู่ที่นิมมานใช่ไหมคะแล้วจนจนช่วงโควิดเนาะทุกอย่างอะก่อนหน้าโควิดอะค่ะเศรษฐกิจมันก็ drop ลงละมันก็เริ่มมันก็เริ่มเริ่ม slow ลงแล้วเราเริ่มรู้ค่ะเพราะว่าเราก็รู้แล้วแหละว่ายอดขายมันมันไม่เหมือนเดิมการแข่งขันมันสูงขึ้นร้านก็เปิดเยอะมากเชียงใหม่เนี่ยร้านเปิดเยอะมากเลยเรียกว่าเป็นว่าบางทีเพื่อนมาจากกรุงเทพอะถามเราเรายังไม่รู้เลยว่าร้านนี้อยู่ไหนเพราะว่ามันเปิดมันเปิดขึ้นเยอะมากจริงๆ พอจนโควิดใช่ไหมคะโควิดก็ทุกอย่างก็ทุกอย่างก็โดนรวบก็ปิดไปเราก็เพลินว่าก็ก็โชคดีก็ปิดไปก็เหมือนกับทุกคนก็ต้องปิดเหมือนกันมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่ามันมันจะเป็นต้องปิดใช่ไหมคะแล้วจนมาเปิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากโควิดพิวก็คิด เอ่อตอนตอนตึกที่นี่มาพิวเช่านะคะเดือนหนึ่งอะค่าเช่าอะแปดหมื่น แปดหมื่นบาทนะคะก็คือถือว่าคนบอกว่าโอ้โหทำไปให้เขาหมดไปเนี่ยเราก็บอกมันก็เทียบกับ อาร์ ซี เอ ก็เท่าๆกันเราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเราคิดว่า ตรงไหนที่เป็นทำเลที่ดีอะค่ะแล้วแล้วเป็นเครื่องมือที่เราทำมาหากินได้อะในเรื่องราคาเราก็ต้องสู้เราก็โอเคก็ก็ก็ไม่ได้อะไรพอพอหมดโควิดเราก็เอาละหมดโควิดแล้วเราอยู่บ้านเฉยๆมาสามสี่ปีเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะเราเริ่มอึดอัดมากๆแล้วเราก็เลยกลับไปเปิดอีกที่หนึ่งนะคะเป็นในในแหล่งนักท่องเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแนวธรรมชาติก็คือจะถ้าเกิดสมมติคนเชียงใหม่จะรู้จักตรงแถวแถวบ้านข้างวัดวัดอุโมงค์เป็นแบบ เป็นสไตล์แบบว่าเขาเรียกอะไรถนนแบบฮิปสเตอร์เขาชอบเดินถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปเปิดตรงนั้นสุดท้ายละทุกอย่างก็ไม่เป็นดังหวังเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีตั้งแต่ตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะมันก็มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะเหมือนเดิมเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะคิดทุกวันเลยว่าทำทำแล้วเนี่ยเอ๊ะทำแล้วนี่ทำเลี้ยงลูกน้องอย่างเดียวเลยกระจายค่าเช่าแทบจะไม่เหลือตังค์ถึงตัวเราแล้วเราทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดทั้งๆที่แบบว่าของก็แพงขึ้นทุกวันทุกวันเราก็ใช้ของสเปคเดิมเหมือนเดิมแต่ราคาขายแพงไม่ได้เพราะว่าคนน่ะ ก็ไม่ค่อยมีตังค์ใช่ไหมคะตั้งแต่โควิดก็เราก็รู้อยู่เศรษฐกิจมันพังมากๆอะไรเงี้ยเราทำเพราะว่าเราชอบเราไม่รู้จะไปทำอะไรเราเบื่อการอยู่บ้านมาก สุดท้ายละ อืมเริ่มเริ่มลูกลูกเริ่มแต่งงานใช่ไหมคะเริ่มมีหลานเริ่มแบบเออเงินก็ไม่ได้เนาะแล้วก็ต้องทำงานอีกมันคืออะไรเนี่ยถามตัวเองทุกวันแล้วก็เอ๊ะมันจะมีอะไรให้เราทำไหมนะแบบว่าที่เราไม่ต้องแบกลูกน้องเอาไว้เยอะๆแล้วเราทำด้วยตัวเราเองถ้าเราขยันเราก็ เราก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยพิวก็คิดหลายอย่างนะคะตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือนประมาณว่า มันก็สับสนเหมือนกันเนาะเพราะคนเคยทำธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ success มาตลอดชีวิตพอมาวันหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็เริ่มไม่ค่อยตอบโจทย์เราทั้งๆที่แบบอะไรเราก็เหมือนเดิมทุกคนอาหารก็อร่อยอร่อยเหมือนเดิมแต่ว่ากำลังซื้อมันไม่มีอะค่ะเราก็เลยแบบเอ๊ะเอายังไงดีก็ เริ่มเออเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นอืมเราตัดสินใจพอดีว่าอย่างที่เคยบอกทุกคนนะนะคะมันมีช่วงหนึ่งที่เราอยากจะไปอยากจะไปไหนบ้างแล้วเราไปไม่ได้เลยเพราะว่าการที่เราขายน้อยอะ เงินเราอะไรได้เราก็จะน้อยใช่ไหมคะเราจะจ้างลูกน้องเป็นสิบคนเหมือนแต่ก่อนนะมันทำไม่ได้มันก็จะได้เต็มที่อะรวมเราก็ห้าคนก็หนักมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าขาดเราไปคนหนึ่งร้านก็จะก็จะรันได้แบบไม่ smooth มากๆเราก็ห่วงเราก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้แล้วกันในเมื่อทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเราก็หมดสัญญาพอดีเราก็ตัดสินใจปิดร้านก็เสียใจมากเลยนะคะตอนนั้นบอกเลยว่าแบบว่ารู้สึกแบบเอาอีกแล้ว fail ในชีวิตแบบ เอ้ยทำไมชีวิตเรามันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรมันยังมีความหวังคืออยากอยากไปหาหลานกับไปหาลูกเออไปก่อนเดี๋ยวกลับมาว่ากันก็ตัดสินใจปิดร้านก็เผอิญโชคดีว่าในความโชคร้ายอะค่ะทุกๆครั้งพิวจะมีความโชคดีเนาะพอดีว่าพิวก็ประกาศเซ้งร้านก็มีคนมาเซ้งเราก็โอเคโล่งใจไปก็ ทิ้งตรงนั้นแล้วก็บินไปเมืองนอกก็ไปหาลูกอะไรเสร็จกลับมาปุ๊บ ความโชคดีกลับมาหาอีกครั้งหนึ่งค่ะได้มีโอกาสมาเจอนะคะกับ ไดมอนด์พนิตาแล้วก็ไดมอนด์สมชายในในการตอนนั้นน่ะคือมาเจอโดยที่แบบว่าโอเคก็เราไปนั่งทานกาแฟกันอะไรเงี้ยก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรก็จนแบบว่าพอพี่เขาแนะนำใช่ไหมคะเราก็รู้สึกแบบว่าเออ เฮ้ยนี่แหละมันเป็นงานที่เราเคยคิดว่าทำเองได้ไม่ต้องมีลูกน้องใครขยันใครได้เหมือนประมาณแบบเหมือนแบบใครถ้าเราขยันแล้วเราไม่มีลูกน้องเราทำแบบขยันเหมือนที่เราทำร้านอาหารเนี่ยเราก็ไม่ต้องแบ่งใครใช่ไหมคะเราก็เก็บตังค์คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอะ เป็น เอาไว้ว่าพิวอะเป็นสายเลือดแม่ค้าเนาะชอบขายของชอบแบบชอบแบบเจอคนชอบแบบว่าเป็นคน friendly อะมนุษยสัมพันธ์ดีเลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยอันนี้แหละมันตอบโจทย์พอวันนั้นนะคะพี่สมชายกับพี่หลีชวนใช่ไหมคะก็ไม่ได้ใจง่ายมากเลยนะคะก็อยู่แบบประชาชนเลยค่ะอะค่ะพี่สมัครแต่ว่า <laughs> ตอนนั้นเนี่ยสมัครแล้วก็คือขอลองใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำหรืออะไรยังไงเพราะว่าเรายังไม่มีความเข้าใจใช่ไหมคะที่พี่เขาพูดอะแต่เราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกทุกอย่างอะมันต้องเรียนรู้ได้เราไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเราก็เลยอะลองดูก็เลยสมัครไปปุ๊บแล้วพิวก็สั่งมาพิวว่าโอเคเดี๋ยวพิวขอลองใช้สินค้าก่อนนะคะอะไรเงี้ยก็จริงๆเราไม่เคยเปิดใจให้ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม แบบนี้นะคะแต่ว่าคิดว่า เออทำไมคนอื่นเขาทำกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมเราจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาพอลองดูพอได้ของมาก็ได้กินได้ใช้เสร็จปุ๊บ พอต้นพอยี่สิบก็มีเวลาสิบวันใช่ไหมคะพอข้ามเดือนมาเป็นกรเออพฤษภากรกฎาเนอะเออมิถุนามิถุนาโทษ ทีค่ะพฤษภามิถุนาพอมิถุนาปุ๊บก็พี่เขาก็ถามว่าโอเคเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีงานเปิดตัวแคลฟเออเออแคลซีที่บริษัทอะไรเงี้ย จะไปไหมนู่นนี่นี่นั่นจะตัดสินใจแบบเปลี่ยนแบบสถานะจากเอ่อผู้บริโภคเป็นนักธุรกิจไหมเราอะค่ะไม่ได้มีความแบบ คืออะไรไม่ได้มีความลังเลใจเลยเราบอกโอเคค่ะพี่หนูไปด้วยเดี๋ยวหนูซื้อตั๋วเครื่องบินเองเดี๋ยวหนูอะไรเองคือแบบทุกอย่างคือ เขาเรียกอะไรสปอนเซอร์ตัวเองหมดทุกอย่างเพราะว่าอยากจะไปดูซิบริษัทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะนั่นแหละค่ะก็เลยก็เลยได้อานิสงส์ก็เลยได้มาก็ปุ๊บก็พอได้มาปุ๊บก็ เปิดตัวแคลซีแล้วก็เห็นเห็นองค์กรเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ลองใช้สินค้าก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะพิวอ่ะมีอย่างหนึ่งที่พิวทำแล้วพิวรู้สึกมั่นใจแล้วมันถึงทำให้เราเนี่ยทำงานได้ดีมากอย่างหนึ่งคือพิวอ่ะลองใช้ผลิตภัณฑ์แทบทุกตัวเลยเรียกว่าถ้าเกิดถึงตอนนี้นะคะครบทุกตัวละแล้วก็ อย่างที่คุณแคทบอก คือตัวตัวแอสนี่ตัวตัวตัว skincare ค่ะมันดีมากจริงๆแล้วก็ทาน Multipro X ทานแคลซีคือทานทุกอย่างที่ที่ที่เราคิดว่ามันจำเป็นต่อชีวิตเราเพราะว่าตอนทำงานนะคะมันเอ่อตอนที่พี่ทำร้านอาหารเนี่ยคือใช้สังขารค่อนข้างเยอะพี่บอกเลยว่าเราก็ตอนนั้นมันมัวแต่แบบห่วงงานเนาะไม่ได้ดูแลตัวเองพอตอนเนี้ยค่ะได้มาดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วยแล้วก็รู้สึกมีความสุขกับการทำงานแล้วก็คิดว่าเจอแล้วล่ะ เครื่องมือในการที่จะดูแลชีวิตเราหลังจากวันนี้ไปจนถึงเราตอนที่เราคือคิดว่าเกษียณนะคะแต่คิดว่าก็คงไม่ได้เกษียณหรอกเพราะว่ามันมีความสุขอะทำไปมันก็เหมือนกับว่าทำไปเรื่อยๆไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆครั้งที่มีมากรุงเทพคืออยากมาอยากมาจนทุกคนถามว่าเฮ้ยนี่เป็นมากนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกเอาก็มันก็มัน happy อะคือทุกอย่างครอบครัวน่ารักเพื่อนๆน่ารักพิวมีเพื่อนมีพี่น้องที่น่ารักทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกนะคะคืออันเนี้ยค่ะ สามารถที่ทำให้เรามีรายได้ได้จริงพิวทำมาถึงเดือนนี้พิวเข้าเดือนที่ห้านะคะพิวก็ถือว่าพิวก็ happy ในสิ่งที่พิวได้ทำว่าเราก็มีแล้วนะเข็มที่สองเราได้เป็น silver เราก็พยายามอยู่นะคะอยากจะไปทุกๆทริปหลังจากนี้ที่เราจะที่บริษัทจะมีพิวคิดว่าก็น่าจะมีพิวพลอยปภัสอยู่ในนั้นแต่ทริปแรกเดี๋ยวเซี่ยงไฮ้อะค่ะเราได้เจอกันก่อนนะคะ
ยังมีจุดหมายให้เราไป ต่อ โอกาสยังมีเสมอ เพียงแค่เราไม่ท้อ วันนั้นที่เฝ้ารอจะมาถึงแค่เรากล้าเปลี่ยน ยัง